บรรยากาศยามเช้ามีครับขอบคุณพี่โตนะครับที่เขา เดินทางมาก็อยู่ เป็นเพื่อนผมครับพอแนะนำให้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นโซนของ ตลาดสดแล้วก็ที่อยู่ในร่มนะครับ ก็ยังมีปลามี อะไรเหมือนเดิมครับ ปลาแม่ค้าขายปลาครับ ปูครับ ของทะเลเมืองตรังนี่ผมว่าเยอะแล้วก็สดดีนี่หมูย่าง โอ้มีหลายร้านครับหมูย่างนี่มีหลายเจ้าจริงๆครับ
มีหลายเจ้า
นี่ครับหมูย่างอีกเจ้าโอ้โหร้านนี้เยอะเลยครับ นี่มัน
แต่ละเจ้าก็มีรสชาติ
ต่าง
ต่างกันไป
จะหวานนำนะ
แม่หวานน้ำ
ความ คือถ้าเป็นแบบสไตล์หมูกรอบเนี่ยมันจะไม่หวานแต่หมูย่างตรังมาออกหวานหน่อยๆนะ เดี๋ยวดูร้านนี้ขายอะไรครับขายเส้น โจ๊กถังแตกผัดไทยซาลาเปาครับ คืออาหารในราคา15 บาทเนี่ยก็อิ่มได้ในมื้อเช้าครับสำหรับบรรยากาศที่ตรังนะครับไปทางไหนดี ไปทางนี้ดีกว่าซ้ายมือดี นี่อะไรยำมะม่วงครับ ยำมะม่วงแล้วก็ขนม บางสิ่งน่ากินนะ นี่ครับสังเกตดูขนมอย่างนี้มีหลายร้านนะครับคือคนตรังเนี่ยเขานิยมทำบุญกันซื้อไปทำบุญทำทาน บรรยากาศสบายๆยามเช้าครับเดิน เที่ยว ตลาดเมืองตรังครับโดย
โดยเฉพาะถ้าเป็นวันพระวันเจ้าและวันที่วันสำคัญต่างๆขนมพวกนี้จะได้รับความนิยมมาก
ครับ ครับ
คนจะซื้อถวายพระ
ดูครับดูตอนนี้นึงครับว่าทำอะไรกันฮะ ขายไก่
ด้านนี้เป็นตลาดเกี่ยวกับเรื่องของสดฮะ
อ๋อครับ
เนื้อสด หมูเนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อปลา
ปลาสดตรังนี่เยอะนะ
ครับ
เยอะจริงๆนี่เป็นน้ำพริกต่างๆครับ น้ำพริกแกงกะทิแกงส้มเขียวหวาน ผมว่านี่มันอะไร ขออนุญาตดูนิดนึงครับ อ๋อกะปิเขาห่อเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ ใครที่แบบกลัวกลิ่นนะก็ซื้อไปแบบนี้เสร็จแล้วก็ส่งไปรษณีย์กลับก็ได้ผมแนะนำนะครับ ผมไม่แน่นะอาจจะซื้อแล้วก็ส่งกลับ เนี่ยกลิ่นไม่ออกมาด้วยนะ เหมาะครับเหมาะสำหรับคนที่จะซื้อกลับบ้าน กะปิอันนี้เป็นของกระบี่นะครับของคลองท่อมนะก็ขายอยู่ร้านที่ตรังทางใต้นะครับถ้าเกิดว่า
แต่อันนี้ของท้องถิ่น
อันนี้เหรออันนี้ก็
กะปิท่าข้าม
โอ้อันใหญ่เนี่ย ปิดท่าข้าม อำเภอปะเหลียง กะปิท่าข้ามก็ลองดูครับ ใครที่ติดตามชมผม MrHotsia ทำน้ำพริกกะปิสูตร15 15 15ลองซื้อกะปิ คือมาแล้วซื้อกะปิผมแนะนำว่าถ้าเกิดท่านเดินทางหลายวันนี้ส่งไปรษณีย์กลับไปเลยเขาให้ส่งครับอย่างนี้ครับมันไม่มีกลิ่น เปิดมันห่อพลาสติกอย่างดีนะก็เป็นของฝากอีกอย่างหนึ่งของตรังครับ ครับ นี่ก็เป็นพวกพริกแกง ครับเขาขายกะปิก็หลายหลายร้านนะ แสดงว่ากะปินี่เป็นขึ้นชื่อเหมือนกันนะเขาถึงหลายร้าน ลองดูทางซ้ายมือนิดนึง หมี่ถังแตก หมี่ถังแตก
หลังแต่ก็คือมีที่
ครับ
ไม่ได้ใส่เนื้อหมูไม่ได้ใส่อะไร
สวัสดีครับ หมี่ถังแตกนี่ขายไง ไม่ใส่ไข่
อ๋อแต่อะไรยังอ๋อละห่อละ10 บาท
ผมกินตรงนี้ได้เลยไหม ผมเอาห่อหนึ่งครับ มาเอาหมี่ถังแตกครับเขาบอกเจ้าเก่าเลยนะห่อละ10 บาทผมไม่ต้องใส่ไข่
ยังใช้ใบตองห่อ
ครับบรรยากาศคลาสสิกมากนะครับก็
แล้วเอากระดาษหนังสือพิมพ์อย่างย้อนยุคเลยฮะ
ผมลืมสังเกตเลยเป็น ข้างหลัง ตอนนี้ผัดใหม่ๆเลยครับตรงนี้ครับดูครับคุณป้าแก เอ๊ะผมเปลี่ยนเป็นใส่ไข่ดีกว่าผมเปลี่ยนเป็นใส่ไข่ดีกว่าครับ ดูแล้วมันน่ากินครับมีไข่เหลืองๆเหลืองๆเนี่ย หมี่ถังแตกบึงตรังครับมาก็ผมชอบที่สุดเลยครับเวลาเดินทางแล้วก็ กินอาหาร ในตลาดเนี่ยชอบมาก
อันนี้เป็นตลาดสดเทศบาล มีน้ำไว้ให้ลูกค้าดื่ม
ครับ ตลาดสดเทศบาลยามเช้านะครับแล้วดูครับ นี่คนขาย นี่ครับใส่ไข่ดูครับใส่ไข่ไป ก็มีไปผัดใส่โยนเข้าไปปักโอ้โห สุดยอดครับ
เผ็ดไหมฮะ
เอาเผ็ดเผ็ดครับเผ็ด อีกเป็นหนึ่งช้อนนี่ครับผมครับ
ธรรมดาชอบปลา ธรรมดาชอบปลา
ครับ ปลาธรรมดาครับปลา มาแล้วครับของผมครับ มีถังแตกนะครับเจ้าเก่า ขอบคุณครับ
ขายมาก่อนกลางโอ้50 ตังค์เอง
ตั้งแต่ห่อ50 ตังค์นะ
เออ
อ้าโถ
นานหรือยัง
อร่อยครับ
นานหรือยังโอ้50 ตังค์ ขายมา
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
รู้กี่สิบปีแล้ว
อยู่ตรงนี้30แล้ว
เขาเรียกว่าเจ้าเก่านี่ป้าอะไรอ่ะมีชื่อร้านไหมหรือไม่มีเจ้าเก่ารู้มีร้านเดียว
นี่มีตอนสั่งด้วย
หมี่ถังแตก
นี่ไปไกลโอ้เดี๋ยวแป๊บไม่แป๊บนะคุณน้องครับ
อร่อยเลย มันอร่อยครับผมชอบรสนี้เลย มันมีหวานแล้วก็เผ็ดแล้วก็ ถั่วงอกเนี่ยมันไม่เหี่ยว มันกรอบกรุบนะครับ
ไม่เกินก็ไม่
แล้วก็ ไข่เนี่ยหอม เอาไข่มาผัดเข้าไปกับหมี่กับ ครับมันจะหอมคล้ายๆผัดไทยแต่ว่า ยังไง มันไม่มีเป็นแป้งมันเป็นเส้นกินง่ายกว่า หมี่ถังแตก
ไม่ได้ใส่กุ้งแห้ง
นั่น
กุ้งแห้งกับไตใจบอกไต
อ๋อ ยอด แล้วก็นะครับ
ครับ
โอ่งน้ำบริการฟรีอีกต่างหาก
ไม่กินนะ
ยอด
ผมกินข้าวมาเลยเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ยอดครับ อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยครับ
ก็เรื่อยๆแดง
ผมจะคุ้นเคยกับคนในท้องถิ่นมากผมเมื่อก่อน เป็นนักการเมือง
อ๋อครับครับ
การเมืองท้องถิ่น
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ทีนี้ผมบอกมาเดินตอนเช้า ทุกวันนะครับ
นะครับผม ประมาณนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเขาไปรับตั้งแต่ฝนตกเลยนะตัวอ้วนหน่อยชื่อชาย ชื่อชายเขาเป็นคนที่นี่นะแม่เขาอายุ70 กว่าเขาแบบ เขาไปอยู่สมุยมาพักหนึ่งแล้วก็ ชายนามสกุล ผมจำอะไรจะไม่ได้อยู่ใน Facebook เขาไปรับที่ขนส่งแล้วก็พามาดูแลผมบอกว่าเดี๋ยวเช้าผมเดินเองแล้วกัน แล้ววันนี้เขาจะพาไป จะไปฝากตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์ที่ นครกันไปนอนวัดวันนี้ไปนอนวัด
เอาวันเดี๋ยวไปนคร
วันหนึ่งครับ 11 โมงนัด 11 โมงเขาจะมารับผม แล้วผมจะกลับมาวันพรุ่งนี้มานอนนี่อีกคืนหนึ่งนะครับ
พรุ่งนี้ไม่ต้องมานะไม่ขาย
อ้าวเหรอครับ อร่อยจริงครับ พอครับ นี่ครับผม พี่รักครับเรียกโกรักใช่ไหมฮะ ครับนี่ครับ พี่โกรักนะครับเป็นคนดูแลผมด้วยเพราะว่าญาติเดี๋ยวขอเก็บที่หลังนะครับแป๊บนึง
ครับ
อร่อยครับ
สั่งฮะ
ผมขออนุญาตกินแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า ผมต้องเก็บท้องไว้กินหมูย่างชา อีกหลายอย่างคือแค่ชิมแล้วกันครับก็ยอมรับว่าอร่อยจริงครับหมี่ถังแตก